ไหมพี่ตุ้ง
สวยมากเลย
ใบกะเพราผู้น้อย
โอ้ยน่ากินมากเลย โอ้ยเซฟ เซฟครัวเจ ร้านโชคดีอาหารเจนะคะ
เออเอาซอยพริกแดงที่ว่าข้างนอกให้หน่อยที่ตำส้มตำอ่ะนะอันนี้ทิ้งใช่ไหมค่ะ
พี่ออนทำอะไรพี่ออน ฮะ หมูหวานหวานเหมือนหน้าแม่อันคนครัวเลยนะคะแม่ครัวเลยนะคะ
ซอยสักสี่ห้าเมตรพี่โอดู
อันนี้ก็สวยสีสันสวยน่ารับประทานมากเลยค่ะ
ผัดกะเพราค่ะ
รักษาคุณค่าอาหารมากเลยนะคะ ผัดกะเพรา เป็น อะไรที่แบบ สวยแบบสามโลกเลย นี่นะคะแม่ครัว ไม่มีดนไม่มีดนตรีที่แบบเต้นคือเจ้าเนาะ
พี่ออนผัดผักบุ้งแค่นี้ไอ้แค่นี้เนาะไม่ต้องเอาสุกมากเนาะ
จ้าจ้าให้มันดูมีสีสันนะนะพี่ออนพี่อัน ตุ๊กเออพี่ตุ๊ก เนี่ย
กล้องเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย ใครได้กินแล้วโอ้ย
แซ่บมาก
บ่อยากอันนั้นเลยบ่อยากบรรยายเลยต้องมากินเองนะคะที่ หลังวัดโอกาส ร้านโชคดีอาหารเจนะคะเยื้องติดกับ ติดกับอัน
ตอนที่ไทยเราล่ะที่เราบอก
ประกันไทยสมุทรนะคะ
ยังใช่ไหม
นะคะ อันนั้นหมูหวานกำลังจะหวานเหมือนอันคนแม่ครัวนะคะ
เดี๋ยวเอาข้างหน้า